แอนิเทค ผู้นำตลาดด้านอุปกรณ์คอน sumer อิเล็กทรอนิกส์และผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกายขยายธุรกิจสู่โลก Metaverse ร่วมกับบริษัท ครีเอทีฟ ดิจิทัล ลีฟวิ่ง จำกัด เปิดตัว ANIVERSE METAVERSE การรังสรรค์โลกเสมือนแห่งอนาคตที่เชื่อมโยงโลกแห่งความจริง กับเทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างไร้รอยต่อ กางโรดแมปกลยุทธ์ Learn to Earn แก้ปัญหาโครงสร้างระบบการศึกษาของประเทศไทย และลดความเหลื่อมล้ำของสังคม ด้วยฟีเจอร์โครงสร้างพื้นฐานสุดล้ำผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชนที่สร้างตัวตนทางดิจิทัลได้ในทุกรูปแบบ ผ่านระบบ เอ อาร์ และ วี อาร์ พร้อมตอบโจทย์ทุกการลงทุนผ่านสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยโทเค็น ANIV ที่สามารถเป็นเจ้าของในทุกสิ่งของแห่งดิจิทัล ด้วยงบลงทุนในการพัฒนาแพลตฟอร์มจากผู้ก่อตั้ง และการระดมทุนจากนักลงทุนรวมกว่า ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ
ผมคิดว่าสิ่งที่เราโฟกัสเนี่ยแน่นอนเราอยากจะให้เด็กนักเรียนนักศึกษาเข้ามาก่อน เพราะว่ามันเป็นประเด็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา แต่ ในส่วนของคนทำงานก็เป็นกลุ่มที่เราคิดว่าเป็นตลาดใหญ่มากๆ ที่เราก็คงจะไม่ได้มองข้ามเรื่องนี้นะครับแล้วก็เชื้อเชิญ content creator หลายท่านนะครับที่จะมาช่วยเราในการสร้างคอนเทนต์ต่างๆ ในการ reskill นะครับและทำให้คนที่เข้ามาใน Metaverse เนี่ยได้ประโยชน์จริงๆ ไม่ใช่แค่มาแล้วก็ enjoy นะฮะดูสวยงามแล้วก็ออกไปไม่ใช่
เวลาเขาเล่นเกมเขาได้ item กลับมา พอได้ item กลับมาเนี่ยเขาสามารถนำไป trade off แลกเปลี่ยนเป็นตัวเงินที่เป็นสร้างรายได้ให้กับเขาได้เป็นลักษณะแบบนั้นครับ
วัตถุประสงค์ที่สำคัญคือการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำของวงการการศึกษาไทย ด้วยความแตกต่างของผู้พัฒนารายอื่นๆ ภายใต้แนวคิด Learn to Earn ที่จะเข้ามาเป็นหนึ่งในกลไกในการพัฒนา และสร้างโอกาสของระบบการศึกษาของเมืองไทย สู่การเรียนรู้ในโลกเสมือนจริงควบคู่ไปกับการสร้างรายได้แบบคู่ขนานแห่งแรกของโลก โดยการใช้สินทรัพย์ดิจิทัลภายใต้ชื่อ ANIV พร้อมประมวลผลข้อมูลของนักเรียนแต่ละคน เพื่อช่วยในการค้นหาตัวตนและสิ่งที่ชอบค่ะ